สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ กลับมาพบกันอีกกับดาว just now นะคะ วันนี้ดาวอยากมาแชร์กับเพื่อนๆในเรื่องการ self talk เนาะ เพื่อนๆคงจะเคยได้ยินกันมาบ้างหรือว่า เคยได้ฟังกันมาบ้างเนาะ การ self talk เอ๊ะ การ self talk มันคืออะไรนะคะ การ self talk ก็คือการพูดกับตัวเองเนาะ การ self talk คือการพูดกับตัวเอง การพูดกับตัวเองในเชิงบวก คือการ self talk เนาะ ดาวทำเรื่อง การ self talk มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ นานเหมือนกัน มันก็เลยทำให้รู้สึกว่าดาวเปลี่ยนแปลง ดาวทำเอง แล้วก็เลยอยากมาแชร์กับเพื่อนๆ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่ว่าดาวอยากจะมาบอกเพื่อนๆว่า เมื่อเรา self talk อ่ะ เราจะค่อยๆเปลี่ยน ค่อยๆเปลี่ยนเป็นคนที่เราต้องการ เป็นสิ่งที่เราต้องการนะ การ self talk มันต้องพูดเชิงบวกนะ มันเป็นวิทยาศาสตร์ทางสมองนะคะ มันไม่ใช่เอ่อเรื่องจิต เรื่อง เรื่องวิญญาณ เรื่องอะไรนะ มันไม่ใช่เรื่องที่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 เป็นเรื่องจับต้องไม่ได้นะ เขาทำวิจัยกันมาแล้ว เขามีหนังสือที่ทำออกมาแล้วว่าการ self talk เนี่ยคือวิทยาศาสตร์ทางสมองเนาะ มันจะเป็นการที่เราพูดกับตัวเอง แล้วคำพูดของเรามันจะส่งขึ้นไปที่สมอง แล้วสมองก็จะถูกส่งมาที่จิตใต้สำนึก ถ้าใครฟังดาวบ่อยๆ ก็คงจะรู้เรื่องจิตใต้สำนึกเนาะ เดี๋ยวเอาอีกทีนึงนะ เดี๋ยวพูดให้ฟังอีกทีนึงเนาะ เผื่อใครไม่เคยฟัง จิต จิตใต้สำนึก เอ่อ ในเรื่องของจิตนะเนาะ จิตของเราจะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะคะ จะมีจิตสำนึกกับจิตใต้สำนึก จิตสำนึกจะอยู่ข้างบน มันถูกใช้งานแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วจิตใต้สำนึกอยู่ข้างล่าง ซึ่งมีศักยภาพมากมาย ถูก มันมี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คนที่ไม่รู้จักในเรื่องจิตใต้สำนึกเนี่ย ก็จะยังไม่ ไม่เข้าใจว่า เอ่อ จิตใต้สำนึกทำอะไรเนาะ จิตใต้สำนึกรู้ทุกอย่าง รู้ทุกเรื่อง ที่เกิดขึ้นในชีวิตเรา แต่พูดไม่ได้ จิตสำนึก จิตสำนึก คือตอนที่เราตื่นอยู่เนาะ จิตใต้สำนึกจะทำงานตลอดเวลา ไม่ว่าเราจะหลับหรือจะตื่นก็ตาม เราก็เลยต้องพูด พูดดีๆกับตัวเรา เพื่อให้จิตใต้สำนึกอะรับ รับคำพูดของเรา แล้วก็ไปทำให้มันเกิดขึ้นเนาะ ช่วงเวลาที่เราน่าจะต้อง พูด self talk ที่ดีที่สุด มันจะเป็นช่วง เช้าก่อนที่เราจะตื่นนอน ช่วงที่เราสลึมสลือแล้วเราก็กำลังจะตื่นนอนอะเนาะ มันจะเป็นเพื่อนๆนึกนึกออกอยู่เนาะ ตอนที่เราจะลุกขึ้นมาเราจะเอ้ย ถ้าใครยังไม่เคยรู้จัก self talk จะเอ้ยขออีกห้านาทีโม้ยวันนี้ไม่อยากลุกเลยขี้เกียจจังเลยอะไรเงี้ย แล้วทีเนี้ย เราก็จะไม่ยอมตื่นเมื่อนาฬิกาปลุกดัง ถ้าเราถ้าเรา พูดกับตัวเอง ไม่ดีอะนะ พูดกับตัวเองในเรื่องลบๆอะนะ เราก็จะกดนาฬิกาไปอีก แล้วเราก็จะนอน แต่ถ้าเราในช่วงนั้นเป็นเป็นวินาทีทองนะ เราต้องพูด ดีๆที่ออกเสียงออกมาเลยเนาะ โอ้ยโชคดีจังเลย วันนี้ฉันจะได้พบกับ ความสำเร็จ งานทุกอย่างจะผ่านไปอย่างง่ายดาย เนาะ พูดดีๆกับตัวเอง self talk กับตัวเอง ก่อนนอนก็พูดในเรื่องที่เราอะอยากให้มันเกิดขึ้น ฉันโชคดี ฉันเป็นคนโชคดี ระบุเรื่องด้วยนะคะ โชคดีเรื่องอะไร ฉันโชคดีจังเลย ฉันมีแต่เพื่อนดีๆ ฉันโชคดีจังเลยที่เงินทองหลั่งไหลเข้ามาอย่างง่ายดาย ฉันโชคดีจังเลยที่ฉันสวยงามขึ้นทุกวัน <laughs> อันนี้ อันนี้ดาวพูดทุกวัน ฉันสวย ฉันสวยขึ้นทุกวัน พูดทุกวัน พูดทุกวันเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวให้เพื่อนดูเอาว่าเออจริง พอพูดเข้าไปเนี่ยสวยขึ้นหรือยัง ถ้า ถ้าใครคิดว่ายังไม่สวยก็ เดี๋ยว อนาคตก็จะสวยกว่านี้อีกค่ะ เพราะยังพูดไม่หยุด เพราะว่าอยากสวยมา เออ เพราะว่าเราสวยแล้วไม่อยากค่ะ ถ้าอยากจะ จะไม่เกิดขึ้นเนาะ การ self talk เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ มันต้องเป็นเรื่องเชิงบวกนะ คนที่เขาชอบพูดเชิงลบกับตัวเองอะ เพื่อนๆคงเคยมี ไม่ใช่เคย เพื่อนๆคงมีคนรอบๆตัวเนาะ ที่ชอบ เอ่อ พูดไม่ดีอะ พูดไม่ดีกับตัวเองอะ วันนี้ โชคร้ายชิบเป่งเลยว่ะ เนี่ย เพื่อนๆดู ดู ดูคำพูดของคนที่ ที่พูดนะ พอเราพูดว่าเราโชคร้าย จิตใต้สำนึก yes และ more จิตใต้สำนึกจะเป็นจินนี่เนาะ เขาจะรับคำสั่งของเรา แล้วจะบอกว่าใช่และมากขึ้น ได้ครับเจ้านาย คุณเป็นคนโชคร้ายครับ ใช่ครับ แล้วมันโชคร้ายมากขึ้นมากขึ้น เออ น่ากลัวไหมคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราพูดกับตัวเองพูดดีๆนะคะ ฉันโชคดีจังเลยที่วันนี้งานผ่านไปอย่างง่ายดายเลย เออ เดี๋ยวมี แชร์นิดนึง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะ งานของดาวแบบยุ่งมาก แล้วดาวก็รู้สึกแบบ เหนื่อยมาก แล้วก็ รู้สึก ล้าในการทำงานของอาทิตย์ที่แล้วมาก แต่แต่ในการที่เราเกิดอย่างนั้นขึ้นมา เราก็จับสติได้ เราก็จะไม่พูดบ่นเลยนะคะ ดาวไม่พูดเสียงในหัวไม่มีคำบ่นเลยค่ะ มีแต่คำ เออ โชคดีเนาะที่เรา ยังแข็งแรงที่เรายังทำงานได้อยู่ เออ โชคดีเนาะงานนี้ง่ายง่ายดายเนาะ เออ โชคดีเนาะที่มีบอสใจดี โชคดีเนาะที่เพื่อนเอาอันนี้มาให้อะไรเงี้ย มันจะเปลี่ยนเป็นอย่างนี้หมดเลย เมื่อเราเปลี่ยนการ self talk เสียงในหัวของเรา มันก็จะเกิดเรื่องแต่เรื่องดีๆขึ้น กับดาว แล้วทุกอย่างมันก็จะผ่านไป ไม่ไม่ได้ทำให้เราหงุดหงิด ไม่ได้ทำให้เรา อารมณ์เสีย เพราะว่าเมื่อเราพูดดีๆกับตัวเรา มันจะเกิดเป็นอารมณ์ใช่ไหมคะ ถ้าเราพูดร้าย โอ๊ยแม่งเอ้ยทำไม งานวันนี้มันอย่างนี้ ทำไมใช้แต่ฉันอะไรเงี้ย เราก็จะเกิดอารมณ์ใช่ไหม คำพูดมันก็จะทำให้เราเป็นอารมณ์เสีย สิ่งที่เรากระทำออกมาตามอารมณ์ มันก็จะไป เป็นเรื่องที่เลวร้ายเนาะ เห็นไหมคะ ในในคำพูดของการที่เราพูดกับคนอื่นเราอะเลือกพูดแต่เรื่องดีๆใส่คนอื่น แต่เราอะทำไมไม่พูดดีๆใส่ตัวเรา คนที่เขาได้ยิน เสียงเราทุกคำพูดทุกอย่าง มันเป็นตัวเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องพูดเรื่องดีๆกับตัวเรานะ ในถ้าเราเกิดเรื่องอะไรที่มันเกิดขึ้นไม่เกิดขึ้นที่เราจัดการไม่ได้ เราก็พยายาม คิด เรื่องนี้มีบทเรียนอะไร ส่งมาให้ฉัน เมื่อแฟนเราเดินจากเราไป เรื่องนี้มีบทเรียนอะไรส่งมาให้ฉัน อ๋อ ฉันทำตัวอย่างนี้อย่างนั้นนี่เอง เขาก็เลย เดินออกไป ทุกคนไปหาความสุขที่ทุกคนคิดว่ามันดีกว่าเนาะ แต่ไม่เป็นไร เราก็พูดกับตัวเรา เออ โชคดีเนาะที่เดี๋ยวฉันก็จะเป็นโสด แล้วฉันก็จะมีเวลาให้กับตัวเอง อันนี้มันยากเนาะ เหมือนมันจะ มันจะยาก แต่ถ้าเราฝึกทำไปเรื่อยๆอ่ะ มัน มันจะทำได้ง่ายมากเลยค่ะ เนาะ self talk นะคะ พูดสิ่งดีๆ พูดในเรื่องบวก ฉันรักตัวเอง ฉันสวย ฉันฉลาด ในทุกๆที่ที่ฉันไปมีแต่ เสียงหัวเราะ รอยยิ้ม มิตรภาพ เงินทองหลั่งไหลเข้าหาฉันอย่างง่ายดาย ถ้าใครอยากรวย อย่าพูดลบกับตัวเองนะ ฉันเหลือเงินยี่สิบ ฉัน ฉันเหลือเงินแค่นี้เอง ไม่เอานะคะ จิตใต้สำนึกมันจะรับเข้าไปแล้วก็ yes แล้ว more นะคะ ได้ครับเจ้านายคุณมีเงินน้อยมาก แล้วเดี๋ยวมันจะน้อยลงไปอีก เนาะ เวลาคิดอะไร เวลาพูดอะไร มองลงมาที่จิตใต้สำนึกเนาะว่า เออ เวลาเราพูดอะไรใส่เข้าไป จิตใต้สำนึกเราจะรับเข้าไป แล้วมันจะทำให้ <laughs> พูดเร็วไปหน่อย แล้วมันจะทำให้เกิด เรื่องนั้นขึ้นมาเนาะ พูดในเรื่องเล็กๆก่อน พูดในเรื่องเล็กๆก่อน เพราะบางทีถ้าเราพูดใหญ่ เอ้ย ฉันจะมีเงินร้อยล้าน อ้าว เดี๋ยวมันจิตสำนึกก็จะบอกว่ามันจะมีได้ยังไง ไม่ได้นะ ความเชื่อเนาะ ความเชื่อ เอาเรื่องเล็กๆก่อน พอเรื่องเล็กๆได้ ความเชื่อมันก็จะปลดล็อก มันก็จะเชื่อมากขึ้น เชื่อมากขึ้น แล้วเราก็จะทำได้มากขึ้น นะคะ พูดดีๆกับตัวเองนะคะ พูดเรื่องบวก พูดแต่เรื่องดีๆนะ แล้วเวลาที่จะพูด self talk ตอนก่อนนอนเนาะ ก่อนหลับ มันจะดีมาก แล้วก็ก่อนตื่นนอนช่วงงัวเงีย เพราะจิตใต้สำนึกมันจะตื่นขึ้นมาตอนนั้นนะคะ แล้วก็ถ้าว่างๆก็พูดใส่กระจก มองตาตัวเอง มองปากตัวเอง แล้วก็พูดเนาะ ฉันสวย ฉันรวย ฉันเก่ง ฉันฉลาด ฉันเป็นที่รัก ทุกคนรักและเมตตาฉันนะ ขอให้เพื่อนๆโชคดีนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับฟังกัน ขอบคุณนะคะที่รับรับชมกัน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นนะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุณบอสและที่ทำงาน ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาอย่างง่ายดาย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการ self talk ในสิ่งที่ดีให้ตัวเองนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาพบกันเนาะ เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่นะคะ แล้วดาวก็จะสวยขึ้นทุกวัน เพราะว่าดาว self talk เรื่องนี้เยอะมากๆ <laughs> แล้วกลับมาพบกันนะคะ ขอให้ทุกคน self talk ในเรื่องดีๆ และมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ